ฮ่าฮ่าเจ้าน้ำหมึก <laughs> โอ้สนุกจังเลยเดี๋ยวแกอย่านิ่งดิแกก็ไล่จับฉันให้ได้สิ มาเลยขอรับว้าวว้าวว้าวนี่ เดี๋ยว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 อ่าอ่าเจ้าเบนดี้อ่าคือว่าจริงๆอ่ะฉันมีพลังความเร็วสูงมากเลยนะแต่ว่าตอนเนี้ยท่านโอแมนเอาดาบของฉันไปน่ะ <laughs> นี่แกแกไม่มีทางไล่จับฉันได้หรอกถ้าเกิดฉันมีดาบความเร็วสูงนั่นน่ะเข้าใจไหมฮะเจ้าเบนดี้ฮะ <laughs> ไม่เข้าใจนั่นเหรอเออแกนี่นะสมองทึ่มจริงๆเลยฉันไม่ค่อยเอ่อจะชอบโอแมนสักเท่าไหร่เลยล่ะจริงๆแล้วอ่ะจริงๆอ่ะฉันน่ะกำลังแอบขอวิชาโอแมนอยู่ <laughs> อืมเออ <laughs> นี่ไงพังประตูบ้านเลยนี่แน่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 อะไรอย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมเนี่ยเบนดี้ <laughs> นี่แน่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 อย่ามายุ่งกับฉันนะ <laughs> นี่แน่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 ฉันเราไม่ชอบเจ้าหมีเหมือนกัน <laughs> นี่แน่นี่แน่เออแต่ว่าคราวที่แล้วที่วาดรูปอ่ะนายวาดรูปฉันสวยมากๆเลยฉันก็เลยว่าเห็นนายเป็นมิตรกับฉันน่ะเบนดี้ <laughs> เอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่บ้านเจ้าหมีบ้านเจ้าหมีนี่แน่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 อืมโอเคฉันไม่ทำแล้วก็ได้แต่เดี๋ยวนะ แกมีท่าทีแปลกๆเหมือนแกจะชวนฉันไปไหนเลยใช่ไหมเบนดี้ อ๋อไปซื้อขนมเหรอเบนดี้ฮะถ้าเกิดฉันจะไปข้างนอกฉันต้องไปขอเจ้าโอแมนก่อนนะสิโอ้ยฉันไม่อยากกลับไปเลยอ่ะฉันต้องเรียกท่านโอแมนท่านโอแมนเฮ้ย งั้นเดี๋ยวฉันขออนุญาตไปขอโอแมนก่อนนะ <laughs> อืมได้ไหมเบนดี้ อ๋อโอเคงั้นฉันขออนุญาตไปบอกเจ้าโอแมนก่อนนะเดี๋ยวเจ้าโอแมนจะโวยวายเอาน่ะพักนี้จิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่เดี๋ยวฉันมานะเบนดี้ <laughs> โอเครอตรงนี้ก่อนนะเพื่อนยากโอ้ฉันชอบนายมากเลยในเมืองนี้นายดูน่ารักสุดแหละ
นี่เจ้าเวนดี้แกทำไมเจ้า Tortorpedo มันไปไหนเนี่ย
<laughs> และแล้ววันนี้ก็มาถึงเจ้าแบ็ค <laughs> อะไรเหรอครับด็อกเตอร์ <laughs> วันนี้ฉันจะสร้างประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ฉันจะเอาเจ้ารถไฟกินคน กับเจ้าหนอนสะพานมารวมร่างกันนะสิเจ้าแบ็ค เออเฮ้ยจริงๆเหรอเนี่ยครับด็อกเตอร์ เจ้าแบ็คแกจับ เจ้าซากที่เจ้าหมีดำมันเคยฆ่าไว้จากพวกหนอนสะพาน เอาหนอนสะพานไปผสมร่างกับเจ้าเทนอิสเตอร์ไปไหนๆก็ยืนว่างแล้วเดี๋ยวฉันจะกดปุ่มตรงนี้ ถ้าเกิดบอกเสร็จแล้วก็บอกฉันด้วยล่ะ <laughs> ชีพจรตรงนี้ ชีพจรตรงนี้ <laughs> แค่นี้ก็เตรียมตัวพร้อมแล้ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่นะรวมเข้าไปเลย <laughs> ด็อกเตอร์ครับตอนนี้ก็ผมได้ทำการเอาร่างมันไปรวมกันแล้วครับ <laughs> แกทำเสร็จแล้วเหรอ ใช่แล้วครับงั้นเดี๋ยวก็ผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ และในที่สุดฉันก็จะได้ทำการทดลองตรงนี้สักที <laughs> เฮ้ยจุดอุ๊ยอุ๊ยอะไรกันเนาะแต่ด็อกเตอร์นั้นทำอะไรกันเนาะ เฮ้ยนั่นมันซากเจ้าเทนอิสเตอร์นี่นา แล้วก็เอ้ยข้างในนั้นมีหนอนสะพานด้วย ฉันต้องแอบดูแล้วฉันจะกดปุ่มมันนะห้าสี่สามสองกดปุ่ม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้การละอุ้ยเดี๋ยวอันนั้นนั้นมันมันมันเจ้าเจ้ารถไฟ รวมร่างกับหนอนสะพานเฮ้ยไม่ได้การละเราเราต้องรีบกลับบ้านแล้วไม่รอบอกโอ้มันแล้วไปดีกว่าเฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยจุ้ย เมื่อกี้เสียงใครนะเฮ้ย ใครนะเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยอู้ <laughs> นี่คือรางวัลชิ้นโบแดงของฉันเลย <laughs> เจ้ารถไฟ แกอย่าทำให้ตัวแกตายอีกรอบล่ะเจ้ารถไฟ Thomas <laughs> ออกไปล่าเหยื่อให้เต็มที่เลยลูกพ่อ <laughs> ไป <laughs> การเป็นด็อกเตอร์ของฉันนี่มันก็เหนื่อยจริงๆเลยนะ <laughs> แล้วเจอกันทุกวันพุธในช่อง Tortorpedo จุ๊บจุ๊บ ไม่ไม่ เมืองนี้มันน่ากลัวเกินไปแล้วปิดประตูดีกว่า พ่อครับวูดดี้เจอปีศาจเฮ้ยเออเจออะไรอีกแล้วเนี่ยวูดดี้
<laughs> เบนดี้ <laughs> นั่งรถไฟมาอย่างนี้เจ้าหมีเคยพาแกมาใช่ไหมเนี่ยฮะทำไมแกถึงนั่งเป็นอะฮะ <laughs> ดูขาแกสิ <laughs> สนุกจังเลยเบนดี้โอ้โหโอ้เราจะได้มากินขนมข้างนอกแล้วทำไมแกวิ่งบนรถไฟอย่างนั้นล่ะ <laughs> เอออันนี้ถึงแล้วเบนดี้ว้าวใช่ไหมใช่ที่นี่ไหมอ๋อไปไปไปเร็วๆฉันตื่นเต้นไปหมดแล้ว <laughs> ว้าว เออขากลับเราต้องมานั่งรถไฟตรงนี้สินะใช่ไหมเบนดี้ อันนี้ สวัสดีครับอาบัง
สวัสดีจ้านายจ้าโอ้น่ารักทั้งคู่เลยกินอะไรดีจ้า
เออเบนดี้ทำไมเขาพูดแปลกๆจังเลยมันดูน่ารำคาญมากไหม
อะไรกันแค่นี้ก็ไม่ชอบกันแล้วเหรอ
เบนดี้จัดการเลยฉันรำคาญฉันอยากกินขนมปังฟรีเร็วๆเลย
Headshot. มีมี
เฮ้เบนดี้รถไฟมาพอดีเลย <laughs> เบนดี้เบนดี้ขึ้นรถไฟไปก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันขอซื้อน้ำแป๊บหนึ่งนะเบนดี้โอเคไหมเอ้ฉันซื้อน้ำแป๊บหนึ่งนะลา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  อึ๊บจิ๊บจิ๊บซื้อน้ำรถไฟยังไม่ออกแย่รอแป๊บหนึ่งนะ เออกดน้ำกดน้ำ <laughs> กลับกลับบ้านานดีกว่าเออเออเออเจ๊เออเออ เบนดี้ เบนดี้โดนกิน
Oh my god.
ไม่ได้การแล้วขอรับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออคือผมจะจะจะเข้าไปโอ้ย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 ไปแล้วขอรับ ท่านโอแมนไปบอกท่านโอแมนกันดีกว่าว่าเบนดี้ถูกจับตัวไปเดี๋ยวก็ผมจะโดนเจ้าหมีจัดการ ท่านโอแมนท่านโอแมน ท่านโอแมนแอบเข้าอุโมงค์ตรงนี้ดีกว่า ท่านโอแมนท่านโอแมนเบนดี้โดนกินนะขอรับเบนดี้โดนกินขอรับ
หลับสบาย
ท่านโอแมนท่านโอแมนท่านโอแมนขอรับ
อืมใคร อ่ะ
เออเออท่านโอแมนท่านโอแมน ท่านโอแมนขอรับแต่ผมมีเรื่องร้ายจะมาบอกอะครับท่านโอแมนตื่นก่อนตื่นก่อนสิตื่นตื่นตื่น
มีอะไรโอ้ยอย่ามาสะกิดฉันนะจะมีอะไรแกก็เล่ามาสิเจ้าหมีขาวไอ้เจ้างังเอ้ย
คือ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 ว่าตอนนี้เบนดี้โดนรถไฟกินไปอีกแล้วนะครับ
เฮ้ย เอออะไรนะเดี๋ยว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 
ก็ผมกำลังจะกลับบ้านกับเบนดี้แล้วเบนดี้ก็โดนกินไปนะครับท่านโอแมน
โอ้โหสวยแล้วเฮ้ยบ้านเราไปพาเจ้าเบนดี้ไปโดนอย่างนั้นเดี๋ยวเจ้าหมีจะฆ่าฉันตายไปเดี๋ยวกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียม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 ตัวไปช่วยดิโอ้ยเจ้าหมีแกจะมายืนบื้ออะไรตรงนี้ล่ะ
Oh my god.
นี่เจ้ารถไฟแกแกคายเบนดี้ออกมาเดี๋ยวนี้นะแกเชื่อมั่นยังไงว่าเบนดี้อยู่ข้างในอ่ะ
กับผมเชื่อเต็มสองตาเลยขอรับว่ามันกินเบนดี้ไปนะขอรับ
โอเคงั้นเจ้าหมีงั้นเดี๋ยวฉันจะล่อมันมาที่นี่แล้วเดี๋ยวเราจะสู้กับมันกัน
อันนี้ท่านโอแมนขอรับกับผมไม่มีวิชานะขอรับท่านโอแมนต้องสู้เองนั่นแหละขอรับ
เออเอองั้นงั้นงั้นแกแกยืนดูห่างๆนะเดี๋ยวฉันจะสู้เอง
ได้เลยขอรับกับผมรอคำนี้อยู่ขอรับ
เฮ้ยฉันคนเดียวอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่เจ้ารถไฟแค่แกได้ยินฉันน่ะ หันหน้ามาหน่อยซิ โอ้โหโอ้โหได้ยินด้วยนี่ถ้าแน่จริงอ่ะลงมาเลยฉันพร้อมจะสู้กับแกแล้วเจ้ารถไฟเจ้างั่งเลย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  โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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  แน่จริงเข้ามาเลยนี่เนี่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 ยโอ้โหโอ้โหมันเก่งมากโอ้เจ้าหมีปล่อยฉันสู้คนเดียวจึ๊บนี่เนี่ยนี่เนี่ยอุ้ยอุ้ยปืนนี่เออจึ๊บนี่ยิงระเบิดนี่เนี่ยระเบิดโอ้โหระเบิดโอ้โหมันไม่เป็นไรเลยน้องๆโอ้ตายแล้วเฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บเฮ้ยไม่ได้การละเราต้องรีดประสิทธิภาพอาวุธชิ้นสุดท้ายของเราเดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยวมาสิตีฉันไม่โดนหรอกฉันจุกโอ้โหจุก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 โอ้โหมือมันคมมากเลยน้องๆโอ้โหมันยังจะมาโอ้โหได้เลยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนให้ฉันตั้งตัวก่อนแกชื่ออะไรเนี่ยฮะ ขอหาอาวุธแป๊บนึงนะอาวุธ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 จุบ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 นี่ไงอาวุธเข้ามาเลยเจ้า Thomas
ได้เลยเตรียมตัว
เฮ้ยตายเลยมาเลยนี่จุกนี่เนี่ยฟันนี่แน่นี่แน่เอาเอาเบนดี้ออกมานี่แน่นี่แน่ฟันโอ้โหรถไฟ Thomas เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง Thomas Thomas อะไร Thomas อะไรนี่แน่จุกก็ทั่วโอ้โหโหมันไวโหมันหนีมันหนียันหนีไปไหนโอ้โหมันไม่ได้หนีนี่นี่แน่เออนี่แน่เออจึ๊บ เออจึ๊บ โอ้ อุ้ย อุ้ยเบนดี้
ท่านอาจารย์โอ้แมนเก่งจังเลยโอ้โห โอ้เจ้านี่ชักน่ากลัวขึ้นทุกวันแล้วพลังอะไรของมันเนี่ย
เบนดี้เบนดี้เบนดี้ตื่น
ท่านอาจารย์โอ้แมนขอรับ
เฮ้ยอาจุยเฮ้ยเจ้าหมี เร็วๆเลยเอาเบนดี้กลับบ้านเลยก่อนที่เจ้าหมีจะมา
ได้เลยขอรับงั้นกับผมไปก่อนนะขอรับ
ครับเออโอ้โอ้วันนี้ดีนะเจ้าหมีมามามองไม่ทันเนี่ยโอ้โอ้เออฉันว่าฉันรอดแล้วเออ เออ โอ้ยมาไม่ทัน โอ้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 จุ อุ้ย เสียงใครคุ้นคุ้น ดูอุ้ย
แกอยากจะมีเรื่องกับฉันไหมอ่ะ
โอ้ โอ้เปล่าเปล่า ฉันไม่ได้ได้อยากมีเรื่องอะไรกับนายเลยเจ้าหมีเดี๋ยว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 เจ้าหมีฟังกันใจเย็นๆใจเย็นๆเออ เออ โอ้ ย เจ้าหมีบ้า